กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม EDITTY นะ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox นะครับผมใน map Super Power Training Simulator นั่นเองครับผมไม่รู้ว่าเกมนี้ดีเด่นอะไรนะครับทำไมมันถึงแบบติด top อันดับหนึ่งนะครับผมผมจะทำตามเสียงแบบว่าวิดพื้นทำไม ก็ผมมีข่าวร้ายจะบอกนะครับ ก็คือผมอัดคลิปไว้แล้วนะผม แต่ว่าผมลืมกดอัดครับ <laughs> โคตรเซ็งอ่ะทุกท่านคือผมอัดคลิปไว้แล้วนะผมตั้งแต่เริ่มเลยนะ แต่ผมลืมกดอัดนะครับผมมาทุกท่านผมจะมาอธิบายนะผมว่ามันเล่นยังไงนะแต่ว่าบางคนก็คงรู้แล้วแหละตอนนี้นะ ก็นี่นะผมได้รูปหมัดหรือว่ารูปแบบวิดพื้น การนั่งสมาธิกดทีหายตัวนะครับปึ๊บนี่ ก็คือผมได้พลังมาจากท่านแซดนะผมเนี่ยคุณแซดเนี่ยนะเขาเป็นอาจารย์ของเรานะครับไปทุกท่านตอนนี้ผมก็ต้องทำ quest นะครับผมเนี่ยมันจะมี quest ทางขวามือนะครับ อันนี้มันให้ผมต่อย 1,000 ครั้งนะครับผมไปลุยกันปึ๊บ ปึ๊บ มันมีพลังด้วยนะทุกท่านแต่ว่าผมไม่รู้จริงๆว่าพลังเนี่ยมันได้มายังไงนะผม ว่าแล้วกูก็ลองต่อยหน่อยแล้วกัน มานี่มานี่มานี่ต่อยต่อยทำไมกูต่อยไม่ได้ อ๋อผมต่อยคนยังไม่ได้เพราะอะไรอ่ะตะกี้ผมก็ออกจาก safe zone แล้วนะครับ อ๋อหรือว่าเป็นเพราะ status ผมยังเป็น innocent อยู่นะแบบว่ายังเป็นคนแบบ บริสุทธิ์อยู่นะผม ยังไม่แบบว่ามีพลังพิเศษนะโอเคครับไปต่อยไปเรื่อยๆนะครับหัวกะโหลกผมมี130อันแล้วนะ ผมว่ามันน่าจะมาเอาแบบว่าหัวกะโหลกเนี่ยน่าจะเอาไปทำอันนี้นะผมที่ผมสันนิษฐานนะเนี่ยน่าจะปรับเป็นอันนี้ให้เป็นคูณ2นะผมแต่ผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้มากกว่านี้อีกไหมนะ ว่าแล้วกูก็ซื้อแม่งเลยนี่คูณ2นี่ มันช่วยอะไรวะเนี่ยฮึบอ๋อเวลาต่อยเพื่อเป็นบวก2คุ้มไหมเนี่ยโอเคครับผมไปเปรอเปรอจำลองการต่อยอากาศนะครับผม <laughs> นี่ครับผม เราเนี่ยจะใช้วินาทีทุกวินาทีให้คุ้มค่านะครับเราก็ต้องเดินไปด้วยแล้วก็ต่อยไปด้วยนะอ้าวเอาบอเอาบอเฮ้ย มันเดินทะลุผมฟึบนี่วิชานินจาหายตัวนะครับเฮ้ยต่อยฟิบจับจับอุ้ย โอ้ sorry โอ้ไม่นะ โอ้ โอ้ตอนนี้ status ผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมกลายเป็น lawbreaker นะครับคือผู้กระทำผิดกฎหมายนะครับชิบหายแล้วกูไปตบคนตายโอ้ไม่นะ ผมยังจะได้เป็นลูกศิษย์ของคุณแซดกันอยู่ไหมเนี่ย โอ้ไม่นะทุกท่านไอ้เชี่ยกูแค่ตบทีเดียวถึงกับหลับเลยเหรอวะ <laughs> แล้วทำไมตอนนั้นผมตบไอ้คนอื่นไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราลองอีกสักรอบนะ ขอตบหน่อยนะครับเฮ้ยกูตบดีไหมเนี่ย มันอันตรายเกินไปหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ขอลองนะครับจับอุ้ย โอ้ไม่นะอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้นี่ตบแรงนะครับไอ้นี่ตบแรงเอาไหมเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะอุ้ยจุ๊บนี่สงครามมวยสงครามมวยนี่หนึ่งดอกหนึ่งดอก <laughs> แกคิดว่าแกจะสู้กับคนอย่างฉันได้เหรอฝันไปเถอะ โอ้ตอนนี้เราผิดกฎหมายแบบชิบหายวายป่วงเลยนะครับตบคนตายไป2รอบแล้วเนี่ย เฮียผมกระโดดไปนะผมทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะไปทุกท่านผมจะลองวิ่งดูนะจุบจุดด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 ุดโอ้โหโคตรไวนะผม กระโดดเนี่ยมันกระโดดสูงขึ้นหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับน่าจะสูงขึ้นแหละมั้ง ไอ้ทุกท่านทำไมผมกดตีเขาไม่ได้นะครับผม โอเคสำเร็จวิชาแล้วครับท่านแซด คุณแซดผมสำเร็จวิชาแล้ว Click here to talk นะผมเยี่ยมโอ้เราปลดล็อก skill R แล้วนะครับผมเป็น execute the energy นะครับผมโอเคโอเคไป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 ผมขี้เกียจแปลนะทุกท่าน <laughs> แบบถ้าผมแปลมันต้องใช้เวลานานนะ Mission complete โอเคครับผม skill T หายตัว skill C ต่อย skill R เป็นการโอ้ผมได้ skill ไฟแล้วทุกท่าน แจ๋วนะผมต่อไปเขาให้เรา train body นะครับก็คือวิดพื้นเนี่ยฮะให้มันครบ 1,000 ครั้งนะผมซื้อไอ้นี่ดีกว่านะครับไม่ไหวแล้วซื้อไอ้นี่เป็นคูณ2เลย มันมีระบบ skill นะครับผมโอ้โหมีกี่ skill เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ประมาณนี้นะผมมีระบบแก๊งด้วยนะเขาเขียนไว้ว่าอะไรฮะถ้าผู้เล่นถ้าคนเล่นเกมนี้นะผมจะพัฒนาอัปเดตนะผมจะอัปเดต ASAP คืออะไรฮะเนี่ย โอ้มี Family ด้วยนะทุกท่านสนใจ อยู่กิลอยู่แก๊งเดียวกับผมไหมครับถ้ามันเปิดแล้วนะ <laughs> แต่บอกไว้ก่อนว่าผมก็เล่นไม่เก่งนะมีซาตานกำลังนั่งดูผมอยู่นะครับ 983 987 989โอ้โหแม่งทำไมกูต้องอินขนาดนี้วะ <laughs> โอเคครับผมสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยโอ้โห เฮ้ยพอเราสำเร็จแล้วแบบมือผมทุกท่านดูสีมือผมนะครับโคตรเท่นะมีสีแดงออกมาด้วยนะครับผม Click here to talk โอเคครับผมยินดีด้วยนะแล้วไม่ต้องกังวลนะมันคือ passive skill ดังนั้นคุณไม่มี execute ตลอดเวลานะครับผมไป ปั๊บคุณแซด นี่สำเร็จจากคุณแซดแล้วครับผมมา โอ้โหคืออะไรฮะเนี่ย ยกเลิกการสวมคืออะไรครับเนี่ย อันนี้100 LB คืออะไรยกเลิกการสวมอ๋อ1ตัน10ตัน100ตันอ๋อเป็นที่แบบว่า ถ้าเกิดผมว่านะถ้าเราใส่1ตันเนี่ยมันน่าจะบวกมากกว่าเดิมนะครับใช่ปะวะ แบบว่าเหมือนแบบว่าทุกท่านเคยแบบเราเนี่ยฝึกวิ่งนะผมทุกท่านเคยเห็นคนที่เขาแบบผูกเชือกไว้กับเอวไว้แล้วก็แบบลากเขาเรียกว่าอะไรนะลากยางรถยนต์อะไรอย่างนี้นะผมเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มแบบเสริมกำลังมากเลยนะครับเอา100 LB นะนี่ไง movement บวก2จริงๆด้วยนะผม โอ้ถ้าไม่ใส่เนี่ยขึ้นทีละ1นะครับถ้าใส่อันนี้ก็แบบว่า เดินช้าลงนะผมแต่ว่าก็มันก็ได้อยู่นะ แต่เหมือนแบบว่าจะกระโดดไม่ขึ้นเลยนะครับเนี่ยผมรู้สึกได้เลยนะว่าเราเนี่ยกระโดดไม่ค่อยขึ้นนะครับ ทุกท่านดูดิ <laughs> หมุนตัวด้วยนะโอ้โหโอ้โห มาครับทุกท่านเราไปสถานที่ลับกันดีกว่านะครับผม บอกเลยไม่น่าเชื่อว่าแบบมันจะมีทางลัดด้วยนะครับ เฮ้ยโคตรเจ๋งอ่ะแต่มันมีผู้คุมอยู่ตรงนั้นน่ะทำไงดีครับผมจะเข้าไปได้ไหมอ่ะโอเคครับผมมา โอ้โหอย่าต่อยผมเลยนะผมขอร้องล่ะ อย่าต่อยผมเลยนะ อย่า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  อย่าอย่าอย่าพิมพ์ขอโทษเลยกูทำอะไรผิดหรือเปล่ามึงจะต่อยกูกูทำอะไรผิดหรือเปล่า โอเคครับผม sorry อย่าต่อยผมเลย sorry โอเคครับผมเนี่ยทุกท่านที่ผมบอกว่าตรงนี้เพิ่มทีละ20นะทุกท่านดูอุ้ยเห็นไหมครับแต่ว่าผมเนี่ยไม่ถึกทนพอนะผมก็เลยต้องมาเนี่ยมาแช่ในนี้นะครับนี่ฮึบนั่งสมาธิในน้ำแข็ง จะทำให้เราผ่อนคลายนะครับผมเอาไม่ oh no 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 oh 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 no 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 sorry sorry กูทำอะไรผิดอย่าตีกู จะยิงใช่ไหมท่านจะยิงก็ยิงมาเลย โอเคครับทุกท่านก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมก็ถ้าเกิดใครอยากให้ผมทำอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแบบว่าไปขั้นสุดยอดเลยนะครับผม <laughs> ไม่รู้ว่าตอนนี้ทุกท่านไปแบบถึงขั้นสุดยอดกันหรือยังนะโอเคครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย